แผนสังหารอดีตสสฝ่ายค้านของกัมพูชา นายลิมคิมยาอย่างอุกอาจใจกลางกรุง นับว่าเตรียมการมาอย่างดี มีทั้งมือปืนไทยที่สามารถยิงเอง ขี่มอเตอร์ไซค์หนีเอง มีทั้งคนชี้เป้าคนเขมรที่ตามประกบเป้าสังหารไปไหนไปด้วย ตั้งแต่กัมพูชามาถึงกรุงเทพ มีทั้งรถกระบะและคนขับ พามือปืนไปส่งชายแดนที่จังหวัดสระแก้ว มีคนพาหนีออกตามช่องทางธรรมชาติ ไปสู่อิสรภาพที่ประเทศกัมพูชา อย่างไรก็ตาม แผนเหล่านี้แม้จะดีแล้ว แต่สามารถสืบสวนรู้ตัวคนร้ายและแผนประทุษกรรมได้อย่างรวดเร็วทันเวลา จับมือสังหารคือจ่าเอ็มกองเรือ หรือนายเอกลักษณ์แพรน้อยอายุ สี่สิบเอ็ด ปี อดีตนาวิกโยธินนอกแถวได้แบบทันควัน ขณะที่หนีจากชายแดนไปไม่ไกล ไปถึงแค่จังหวัดพระตะบอง ห่างชายแดนไทย สองร้อย กว่ากิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางโดยรถยนต์ประมาณ สี่ ชั่วโมง ขณะที่คนชี้เป้าคนเขมร คือนายพิษคิมสริน อายุ ยี่สิบสี่ ปี ก็ถูกออกหมายจับแล้ว คือนายพิษนั่งรถโดยสารคันเดียวกันกับนายลิมกิมยา ในลักษณะตามประกบมาตั้งแต่ต้นทาง ก็เดินส่งซิกกับมือปืนคือจ่าเอ็ม ให้มาตามยิงจ่อนายลิมกิมยาแบบไม่ผิดตัว จากนั้นนายพิษหนีกลับประเทศกัมพูชาทันทีในค่ำวันเดียวกัน ด้วยสายการบินสกายอังกอร์ ขึ้นเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิ ทั้งสองผู้ต้องหามีหลักฐานมัดตัวเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดคมชัด ส่วนชายเสื้อเหลืองที่ขับกระบะสี่ประตู พาจ่าเอ็มจากกรุงเทพไปส่งถึงจังหวัดสระแก้วกลางดึก อยู่ระหว่างการสืบสวนว่าเป็นใคร แต่มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดชัดเจน เนื่องจากทีมสังหารเป็นการลงมือร่วมกันระหว่างคนไทยกับเขมร คดีนี้จึงเป็นใบสั่งฆ่าจากฝั่งเขมรแน่นอน จะเป็นประเด็นเบสิกอย่างชู้สาวก็คงไม่ใช่ เพราะผู้ตายอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีแล้ว ระหว่างเกิดเหตุก็เดินอยู่กับภรรยา ซึ่งข้ามแดนมาด้วยกัน จะเป็นประเด็นขัดแย้งทางธุรกิจก็ไม่น่าใช่ เพราะชีวิตและงานของนายลิมกิมยา เป็นนักการเมืองที่มีอุดมการณ์ หากเปิดหน้าเคลื่อนไหวต่อต้านระบอบฮุนเซนอย่างไม่มีเกรงกลัว ขณะที่เพื่อนนักการเมืองฝ่ายค้านคนอื่นๆ ต้องลี้ภัยไปต่างประเทศ แต่นายลิมกิมยายังยืนหยัดอยู่ในประเทศกัมพูชา ไม่คิดหนีอำนาจรัฐไปไหน ก่อนถูกเก็บมีบทบาทประณามรัฐบาลฮุนมาเน็ต ลูกชายของสมเด็จฮุนเซนว่า เป็นพวกขายชาติ จ้องจะยกเกาะกูดให้กับประเทศไทย เพราะฉะนั้นเป็นไปได้มากที่สุดว่า ปมสังหารนายลิมกิมยา น่าจะมาจากความขัดแย้งทางการเมืองของกัมพูชา ที่ยังคงเป็นยุคทมิฬ คนบงการสั่งฆ่านายลิมกิมยาย่อมเป็นคนเขมร วางแผนให้มือฆ่าเป็นคนไทย ไม่ปิดบังใบหน้า ให้รู้กันไปเลยว่าเป็นคนไทยยิงนักการเมืองเขมรคนดังในแผ่นดินไทย มีคนชี้เป้าเป็นคนเขมร เสร็จแล้วบินกลับ และมีทีมงานรับส่งมือปืนเข้าเขมรอย่างรวดเร็ว แต่สุดท้ายจับมือปืนให้ทางการไทย ก็เหมือนจะเป็นแผนสุดท้ายที่วางไว้แล้ว ย่อมเป็นเงื่อนงำชวนสงสัยเพราะโดยทั่วไปเมื่ออาชญากรไทยหนีข้ามแดนเขมรไปแล้วส่วนใหญ่จะลอยนวลยาวๆกันได้ทุกรายในส่วนของตำรวจไทยที่ข้ามแดนไปประสานกับตำรวจกัมพูชาจนรวบตัวจ่าเอ็มไว้ได้นั้นเป็นทีมสืบสวนนครบาลนำโดยสารวัตรแจ๊ะพันตำรวจตรีธัญญพีรสิทธิ์จุลพิภพมือปราบไฟแรงแห่งยุค สารวัตรแจ๊ะขอตัวจ่าเอ็มกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทยเพียงแต่ยังต้องผ่านขั้นตอนการตรวจสอบของกัมพูชาก่อนที่ต้องลุ้นกันต่อไปจ่าเอ็มจะเปิดปากซัดทอดถึงคนจ้างวานหรือไม่ทำไมเขาถึงถูกเลือกให้รับงานใหญ่ขนาดนี้รวมถึงต้องจับตาด้วยว่าการปล่อยให้จ่าเอ็มจนมุมตำรวจอย่างง่ายดายแท้จริงแล้วเป็นหมากกลหลายชั้นของคนจ้างวานอย่างไรหรือไม่